สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอน การบันทึก ข้อมูลการตั้งค่าวิชาและคะแนนเก็บนะครับ จากเมนูของระบบวัดผลนะครับ โดยให้ทุกท่าน เข้าที่เมนูระบบวัดผลนะครับ จะเห็นเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าวิชาและคะแนนเก็บนะครับ ของ ครูผู้สอนประจำรายวิชานะครับ ทุกท่านก็คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไป ท่านก็จะเห็น รายวิชา ที่ท่านสอนนะครับ อย่างผมก็จะมีรายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐาน พลังงานและสิ่งแวดล้อม เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับผม เสร็จแล้วมาดูคอลัมน์ถัดมานะครับผม คอลัมน์ที่เขียนว่า ค่าเริ่มต้นการเช็คชื่อนะครับผม ตัวคอลัมน์นี้เองจะมีผล ต่อคลิปวิดีโอ เรื่องของ การบันทึกข้อมูล ขาดลามาสายนะครับผม เป็นการเช็คชื่อ นักเรียนทั้งหมดนะครับ ว่าจะให้เริ่มที่สถานะไหนก่อนนะครับ ปกติจะต้องตั้งเป็น มาปกตินะครับผม แล้ว ถ้านักเรียนท่านไหน มีสถานะ มาสายขาดเรียนลากิจ ลาป่วยก็ค่อย ตั้ง ใหม่นะครับ อันนี้จะขอไปพูดถึงตัวคลิปวิดีโอเรื่องของการบันทึกข้อมูลขาดลามาสายนะครับผม เรามาต่อ กันเลยนะครับผม ในช่องด้านล่าง2ช่องที่เขียนว่า ชื่อหัวหน้าแผนก ชื่อผู้ตรวจสอบ ตรงนี้ท่านสามารถใส่เพิ่มเติมลงไปได้นะครับ พร้อมกับ กดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ตัวอย่างนะครับผมก็ใส่ชื่อสักคนหนึ่งลงไปนะครับ ก็ผมจะตั้งชื่อ หัวหน้าแผนกชื่อผู้ตรวจสอบนะครับ เป็นนาย A กับนาย B นะครับ หลังจากนั้นผมก็ บันทึกข้อมูลนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะ ได้ข้อมูลถูกบันทึกบนโปรแกรมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมของหัวข้อนี้คือ การตั้งค่าคะแนนเก็บนะครับผมจะมาตั้งค่าคะแนนเก็บสัก วิชาหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็น วิชาเหตุการณ์ปัจจุบันละกันครับผม ก็ให้ทุกท่าน คลิก เข้าไปนะครับ เข้าไปที่ตัว ไขควงนะครับผม ก็คลิกเข้าไปนะครับผม คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่า ค่ามาตรฐาน จะมีการใส่รายละเอียดของคะแนนเก็บแต่ละกลุ่มไว้ แค่ 5 กลุ่มนะครับผม แต่รายวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน ตรงนี้ เราจะต้องใส่กี่กลุ่มในการเก็บคะแนน นะครับผมเราก็ย้อนกลับไปดูที่ใบหัวเฉียงนะครับผม ก็ลอง นับดูตัวคอลัมน์นะครับผมก็ 1 ก็จะมีคอลัมน์ตามสภาพจริง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 โครงการ งานบูรณาการครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เวลาเรียนอัตลักษณ์แล้วก็ สอบปลายภาค นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 9 คอลัมน์นะครับผม หลังจากเราได้จำนวน 9 กลุ่มแล้วเราก็จะเอามาใส่ที่ตัวเว็บนะครับผมก็คือในส่วนของ การใส่ ข้อมูล คะแนนเก็บนะครับผมตรงนี้นะครับบรรทัด กลุ่มของข้อมูลคะแนนเก็บก็เราเลือกเป็น 9 นะครับผม ท่านก็จะเห็นว่า มีขึ้นทั้งหมด 9 record ให้เราใส่นะครับผมแต่อย่าลืม กดปุ่มเลือกด้วยนะครับผมโปรแกรมจะได้แสดงข้อมูล หลังจากนั้นเรามาเพิ่ม ข้อมูลกันเลยนะครับก็กลุ่มแรกนะครับถ้าตามตัวใบหัวเฉียง ผมก็สมมติใส่เป็นตามสภาพจริงครั้งที่ 1 นะครับผม ผมก็ใส่ตามสภาพจริงครั้งที่ 1 นะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานนะครับผม คราวนี้กลุ่มที่ 2 ผมก็ใส่เป็นสภาพจริง ครั้งที่ 2 นะครับ กลุ่มที่ 3 จะเป็น โครงงานบูรณาการนะครับผม ผมก็ใส่ โครงการบูรณาการนะครับครั้งที่ 1 ก็ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ต่อมา ก็จะเป็นเรื่องของ เวลาเรียนนะครับผมก็ใส่ไปนะครับผม เวลาเรียน แล้วก็ อัตลักษณ์นะครับ ต่อไปก็ สอบปลายภาคนะครับ คราวนี้ ได้ทั้ง 9 กลุ่มแล้ว เราก็ต้องเลือกประเภทด้วยนะครับผม ก็ตามสภาพจริงก็ กำหนดเป็นตัวงานนะครับผม ส่วนตัวปลายภาค ก็เป็นปลายภาคนะครับผมสอบปลายภาคเป็นคะแนนประเภทปลายภาคนะครับผม เวลาเรียนผมตั้งเป็น จิตพิสัยนะครับ แล้วก็ อัตลักษณ์เป็นจิตพิสัยนะครับผมส่วนนอกนั้นเป็นงานนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับผม หลังจากนั้นแต่ละกลุ่มจะต้องใส่คะแนนเต็มนะครับว่าเราจะเก็บทั้งหมดกี่คะแนน นะครับผมเราก็กลับไปดูที่หัวเฉียงอีกนะครับผม ก็จะเป็น 10 หมดเลยนะครับยกเว้นสอบปลายภาคที่เป็น 20 นะครับ ท่านก็ใส่ 10 หมดเลยนะครับผม ต่อไปกลุ่มที่ 9 เป็นสอบปลายภาคนะครับก็เป็น 20 นะครับผม เราก็จะได้แล้วนะครับทั้งหมด การ ตั้งหัวข้อการเก็บคะแนนทั้งหมด 9 กลุ่มนะครับผมเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับผมยืนยันข้อมูลก็กดปุ่มบันทึกท่านก็จะเห็นว่าคะแนน เต็มรวมเป็น100คะแนนนะครับผม คราวนี้เรามาเพิ่มนิดนึงนะครับผม ถ้าสมมุติใน หัวข้อใดที่เราเก็บมีการเก็บคะแนนย่อย นะครับผมเช่นผมสมมุติ ว่า ตัวโครงงานนะครับครั้งที่1ผมมีการเก็บคะแนนย่อย นะครับผมก็ต้องไป ตั้งเพิ่มในส่วนของ ตัว เมนูที่เขียนว่าเพิ่มกระบวนการการให้คะแนนนะครับเป็นเครื่องหมายบวก นะครับผม ก็คลิกเข้าไปนะครับผม มาดูที่บรรทัดแรกนะครับคือจำนวนครั้ง ทับงานนะครับผม2ชิ้น สมมติว่าการเก็บตัวโครงงานนี้มีการเก็บโครงงานทั้งหมด5ครั้งนะครับก็เลือก5ครั้ง โปรแกรมก็จะแสดงตัวงานมาทั้งหมด5ครั้งนะครับถ้าท่านมีการเก็บย่อย10ครั้งก็เลือกเป็น10นะครับผม จากตรงนี้ผมสมมุติว่าเป็น 5 ครั้งละกันครับผม ก็จะเป็นเรื่องของ การเก็บ ตัวงาน ครั้งที่ 1 นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูล ไล่ ลงมานะครับ หลังจากผมใส่ชื่อตัวงาน เรียบร้อยแล้วทั้ง 5 ครั้งนะครับ เราก็จะต้องมีการตั้งตัวคะแนนเก็บนะครับ ก็ คะแนนเก็บของการตั้ง เต็มอยู่ที่ 10 คะแนนนะครับ มีการย่อย 5 ครั้ง ก็แปลว่าทั้ง 5 ครั้งอาจจะเป็นคะแนนเต็ม 2 หมดทั้ง 5 ครั้ง เพราะว่าถ้าบวกกันแล้วก็จะได้ 10 นะครับผม หรือว่า จะตั้งในส่วนของคะแนน ตัวงานตัวอื่นมากหน่อยก็ได้นะครับ แต่ขอ สำคัญคือ ตัว คะแนน กลุ่มที่ตั้งเป็น 10 ต้องไม่เกิน คะแนนตรงนี้นะครับผม ผมก็บันทึกข้อมูลนะครับผม พอบันทึกข้อมูลท่านก็จะเห็นว่ามี การรวมผลว่า คะแนนรวมเป็น 10 คะแนนนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จก็ ปิดไปนะครับผม ก็สามารถคลิกเข้าไปดู อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมว่าเรามีตั้งอะไรไปแล้วก็ไปที่ตัว กลุ่มที่ต้องการดูนะครับ แล้วก็คลิกดูที่เพิ่มกระบวนการการให้คะแนนนะครับผมก็คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่า ผมมีการตั้งตัวงานทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็สอนเรื่องการตั้งค่าวิชาและคะแนนเก็บนะครับผมก็จะ เป็นการตั้ง ค่า คะแนนเก็บ ในแต่ละกลุ่มนะครับ โดยมีการสอนเพิ่มเติมคือแต่ละกลุ่มนี้เราสามารถมีการให้คะแนน ย่อยได้นะครับผมท่านก็สามารถเอาข้อมูลการสอนของผมตรงนี้ ไปตั้งคะแนน เก็บของแต่ละรายวิชาได้แล้วนะครับผม ตรงส่วนของการตั้งค่ารายวิชาและคะแนนเก็บเมนูนี้ ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ